การส่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเก็ตโฮ่นะครับเข้าประกวดหนึ่งอำเภอหนึ่งศูนย์ต้นแบบคณะกรรมการระดับจังหวัดที่มาประเมินโดยใช้สถานที่ของโรงเรียนเทศบาลสองบ้านกะทู้เป็นสถานที่ประเมินหัวข้อที่ใช้ในการประเมินก็จะดูว่าศูนย์มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาสี่ปีหรือไม่คือปีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์มีการจัดทำหลักสูตรของศูนย์หรือไม่คือหลักสูตรสำหรับเด็กณปฐมวัยศูนย์มีการจัดทำการประเมินคุณภาพการศึกษาหรือไม่การจัดทำแผนศูนย์ได้ทำแผนประสบการณ์ในการสอนเด็กหรือไม่การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นสนามเครื่องออกกำลังกายห้องน้ำห้องส้วมโรงอาหารโรงครัวห้องพยาบาลเรามีพร้อมหมดการจัดการบุคลากรเหมาะสมและเพียงพอกับจำนวนเด็กหรือไม่ขณะนี้เรามีหัวหน้าศูนย์ และก็มีคุณครูข้าราชการมีพนักงานลูกจ้างที่เราจ้างกันมาเราเพียงพอการส่งเสริมพัฒนาร่างกายได้ดูแลสุขภาพของเด็กส่วนนี้สำคัญมากนะครับเราจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาการทั้งสี่ด้านคือร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาคือเน้นว่าเด็กที่เข้ามาใหม่นั้นให้อยู่กับเพื่อนได้อย่างไรแล้วก็การดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมไปดูแลเรื่องวัคซีนเรื่องตรวจสุขภาพให้กับเด็กในศูนย์การฉีดยาป้องกันโรคต่างๆแล้วก็กองสวัสดิการสังคมก็ไปดูแลเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเพราะฉะนั้นทุกกองเนี่ยจะมีบทบาทในการทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเกโดเราเนี่ยเป็นศูนย์ต้นแบบผมก็คิดว่าถ้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเกโดเราได้รับรางวัลนี้ก็จะเป็นเกียรติประวัติให้กับเทศบาลเมืองกะทู้ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกกองนะครับคณะกรรมการสถานศึกษาของศูนย์ผู้ปกครองนักเรียนที่มีส่วนผลักดันให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเกโดเราเนี่ยเป็นศูนย์ต้นแบบผมก็คิดว่าคงจะประกาศผลในเร็วนี้ถ้าเราได้รับรางวัลพระราชทานอีกแล้วก็ศูนย์ต้นแบบก็ได้รับรางวัลอีกก็คิดว่าปีนี้ก็จะเป็นปีทองของเทศบาลเมืองกะทู้เราที่เราสามารถทำการศึกษาให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวกะทู้แล้วก็อาจจะถึงพี่น้องต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดที่จะมาเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราในอนาคตต่อไปครับ